สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าร่วมโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีทุกทุกท่านนะคะวันนี้ช้านิดนึงเพราะว่าแขกผู้มีเกียรติของเราทุกท่านติดภารกิจนะคะ ก็เลยทำให้วันนี้จับฉลากช้าไปนิดนึงนะคะ ก็ขออภัยท่านผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านด้วย แต่ก็ยังเป็นวันนี้อยู่นะคะวันนี้ผู้เข้าร่วมโครงการรวมพลังแบ่งปันความดี สามสิบแปด คน สามสิบแปด เครื่อง สามสิบแปด เดือนนะคะ จะทำการจับสลากเครื่องที่ สามสิบเอ็ด ของโครงการนะคะ สลากในนี้เหลืออยู่ แปด รายชื่อนะคะ มีพี่พานุศรีนาม เพชรมณีคานเสถียร ภาภาวรีหงโต แล้วก็วีระศิริบูลย์ ผอ.สมจินทองสลายนะคะ แล้วก็คุณรุ่งราตรีโพงาม และแม่ติ๋มจารุวรรณคุณเรือง และเพื่อนทองตัดแม้นกลิ่นเนียมนะคะ แปด รายชื่อนี้จะเป็นผู้ที่ถูกจับสลากขึ้นมาหนึ่งรายชื่อชื่อนะคะ
อะไร
อาจจะเป็น <laughs> จะเป็นผู้โชคดีนะคะ โอ้โห อยู่ค่ำเลยพูดเพี้ยนเลยนะคะ วันนี้เราได้รับแขกเกียรตินะคะ จากแขกผู้มีเกียรตินะคะ วันนี้ผิดทั้งวันเลยนะคะ โดยที่น้องตุ๊นะคะ เป็นผู้นำเจ้าเก่านะคะ จะถือสลากทั้ง แปด รายชื่อนี้ให้อาจารย์ตุลนะคะ เป็นคนจับสลากผู้โชคดีมาว่าคนที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นใคร แล้วอาจารย์ตุลจะเป็นคนอ่านรายชื่อนะคะ ผู้โชคดี ได้รับการติดตั้งเครื่องที่ สามสิบเอ็ด ของโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีเครื่องที่ สามสิบเอ็ด ประจำเดือนตุลาคือใครคือใครนะคะ อ่านได้เลยนะคะพี่ตูนอาจารย์
คุณภาวรี หงโต
อ๋อยินดีด้วยนะคะ
ภาวรี
พี่สาวของหมอหน่อยนะคะ เป็นผู้โชคดีนะคะ ได้รับการติดตั้งพี่พี่ของหมอหน่อยอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เป็นครู
เป็นเป็นเป็นครูใช่ไหมอ่าค่ะ ก็ไม่ไม่ทราบว่าเป็นใครนะ แต่รู้ว่าเป็นพี่สาวนะคะของของเพื่อนนะ เพื่อนสนใจ นาบุญนะคะ ก็ด้วยความยินดีนะคะก็เดี๋ยวเราพบกันวันติดตั้งนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมสุดยอดสุดยอด
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ